ครับก็สวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำเอาสูตรนะครับตัวเลข2ตัวบนนะครับ2ตัวบนสำหรับท่านที่ชอบ วิ่งนะครับ ชอบวิ่งชอบ เสี่ยง2ตัวมาตัวนะครับ ก็มีหลุด ลงล่างอยู่1งวดนะครับ15งวดก็หลุด ลงล่าง1งวดนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็ สูตรนี้ก็ยังไม่ทันได้ลงให้ท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูนะครับเพิ่งเป็นคลิปแรกนะครับ ก็นำมา ให้ท่านได้เอาไปพิจารณาดูนะครับ2ตัวมาตัวนะครับเพราะว่า สำหรับ หลัก เด่นบนนะครับลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ครับเลขที่ออกมานะครับ417ล่าง61นะครับเราได้1กับ0นะครับเลขที่ออกมาคือ405และ53นะครับแล้วเข้าที่เลข0บนนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เลข9บนนะครับ อันนี้เข้ามาที่เลข8บนนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เลข8ล่างนะครับหลุดลงล่างอยู่1งวดนะครับ อันนี้ก็เข้าเป็นเลข3นะครับ3บนนะครับ อันนี้ก็9บนนะครับ อันนี้ก็6นะครับบนนะครับ อันนี้ก็0นะครับ0บนนะครับ0บน0ล่างนะครับ อันนี้ก็9บนนะครับ อันนี้ก็8นะครับ8บนนะครับ8บน8ล่างนะครับ อันนี้ก็9นะครับ9กับ3นะครับ อันนี้ก็ได้มาที่9นะครับก็เข้ามาที่9บนนะครับแล้วก็8ล่างนะครับ อันนี้เข้ามาที่เลข9นะครับ519นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เลข1นะครับ411นะครับล่างเข้า2นะครับ งวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับเราได้1กับ0นะครับเลขที่ออกมาคือ417ล่าง80นะครับเราเข้าที่เลข1นะครับ มางวดนี้ครับเราก็ได้1กับ0เหมือนเดิมนะครับก็417ล่าง80เราก็ได้1กับ0นะครับว่า จะเดินต่ออีกหรือไม่นะครับ ครับการคำนวณนะครับการคำนวณผมก็ได้ คำนวณ นะครับ สูตรการคำนวณนะครับเราก็เลขที่ออกมานะครับ093ล่าง14นะครับ เราใช้เลข9นะครับหลัก10บนนะครับ4บวก9นะครับเราได้3นะครับ3บวก4นะครับเราได้7แล้วก็เพิ่มแต้มนะครับเป็น8กับ9นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับคือ196ล่าง58นะครับเราเข้าที่ เลข9นะครับ ก็ เราเข้ามาที่เลข9นะครับ ปากกาก็ไม่ดีนะครับ <laughs> แล้วก็ต่อมานะครับต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ใช้9เหมือนเดิมนะครับ9ก็1 9 6 5 8นะครับ เราก็ใช้4บวก9นะครับ4บวก9นะครับได้3 7นะครับ4บวก3ได้7 7แล้วก็8 9ตัวเลขที่ออกมานะครับ5 1 9นะครับล่าง4 7นะครับ เราก็เข้ามาที่เลข9เหมือนเดิมนะครับ9นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ519ล่าง47นะครับเราใช้เลข1นะครับ4บวก1นะครับเราก็ได้เลข5 5บวก4นะครับเราก็ได้เลข9นะครับเพิ่มแต้มเป็น0กับ1นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับ411ล่าง92นะครับเราเข้าที่ เลข1นะครับ มาดูงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับก็เลขที่ออกมานะครับ411ล่าง92นะครับ ก็ เราใช้1เหมือนเดิมนะครับ4บวก1ก็ได้5นะครับ5บวก4ได้9นะครับ9แล้วก็เพิ่มแต้มนะครับเป็น0นะครับก็1นะครับ0 1เราได้มาที่0กับ1นะครับตัวเลขที่ออกมาคือ1 5 4 1 7ล่าง80นะครับเราก็เข้ามาที่เลข1นะครับ แล้วมาดูงวดนี้นะครับงวดนี้ก็นะครับ417ล่าง80นะครับเราก็ใช้1นะครับ4บวก1คงที่ก็ได้มาที่เลข5นะครับ5บวก4เราก็ได้เลข9นะครับเพิ่มแต้มเป็น0และ1นะครับก็ได้เลขตัวเดียวกันนะครับว่าจะเดินต่ออีกหรือไม่นะครับ รู้สึกว่านะครับ ตัวเลขจะเดินมานะครับ ก็ตัวท้ายนะครับ8กับ9ได้มาที่9นะครับ8กับ9เข้ามาที่เลข9นะครับ0 1เข้าเลข1นะครับ0 1เข้าเลข1นะครับ งวดนี้ก็0 1เหมือนเดิมนะครับว่าจะมา1อีกหรือไม่นะครับ ก็ลองมาพิจารณาคำนวณดูกันแล้วกันนะครับมีตัวเลขดีๆก็ลองเอามาจับนะครับจับชุดนะครับก็ เน้นๆไว้ก็คือเลข1นะครับเพราะว่าสถิติก็เดินมาที่เลข1มากกว่านะครับตัวท้ายนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับขอทุกท่านจงโชคดีสวัสดีครับ